สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะคะ จริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าหลายๆคนมีสิ่งที่กลัวหลายอย่าง คุณรู้ไหมอะไรที่น่ากลัวกว่าสิ่งที่คุณกลัว ความกลัว งงใช่ไหมความกลัวคือคุณไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่กลัวมันคืออะไร นั่นแหละคือความรู้สึกว่าคุณกลัวมันมากเลย ความกลัวเนี่ยน่ากลัวกว่าสิ่งที่คุณกลัวจริงๆ เพราะคุณจะจินตนาการให้มันใหญ่กว่าความเป็นจริงเยอะมาก เพราะฉะนั้นวิธีการแก้สำหรับนิดหน่อยนะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณกลัวอะไร ลอง list ออกมาเลยว่ามันคืออะไร แย่ที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณกลัวเนี่ยคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณบอกโอ้ยคุณกลัวทำออนไลน์ กลัวไปแล้วทำไปแล้วไม่ได้เงิน อ่ะ list ออกมาแย่ที่สุดของการทำออนไลน์คืออะไร ไม่ได้เงิน ถูกไหม ถ้าไม่ได้เงินแล้วคุณคิดว่าแผน B ของคุณคืออะไรที่จะทำต่อไป อย่างนิดหน่อย ตอนนี้หน่อยเริ่มทำออนไลน์แรกๆเนี่ยหน่อยก็คิดว่าโอ้ยถ้าไม่ได้เงินก็ไม่เป็นไร กลับไปทำงานประจำ แล้วถ้าทำงานประจำแล้วไม่ work ไม่มีคนรับไม่เป็นไร เดี๋ยวทำรับตัดต่อกิ๊กกิ๊กก๊อกไปก่อน นี่คือแผน B เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยใช้เวลาทั้งชีวิตกับความกลัว แต่ไม่รู้ว่ากลัวอะไร แค่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากลัวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ขยายความกลัวให้มันใหญ่ขึ้น ขยายสิ่งที่คุณเป็นให้มันใหญ่ขึ้น จนลืมไปว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่คุณกลัวมันเล็กนิดเดียว จินตนาการของคุณมันขยายความกลัวจนคุณไม่กล้าทำอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่หน่อยจะแนะนำคุณในวันนี้ list สิ่งที่คุณกลัวออกมา ให้ได้ละเอียดที่สุด ถ้าคุณจะอัดคลิปแล้วคุณกลัวคนด่าใช่ไหมอ่ะ list มันเลย ถ้ากลัวคนด่า แล้วถ้ามีคนมาด่าจริงๆคุณจะทำยังไง ก็ไม่ได้ทำอะไร เต็มที่เขาก็แค่มาด่าคุณใช่ไหมเต็มที่คุณก็แค่ด่ากลับ <laughs> แต่ถ้าคำแนะนำของนี่นะคือไม่ต้องด่ากลับ ไม่ต้องสนใจ คุณแค่ทำต่อไปในวินัยของคุณ ถ้าทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัวทำให้คุณเป็นอัมพาต list สิ่งที่กลัวออกมา แล้วหาแผน B support แค่นั้นเอง แล้วคุณจะรู้ว่าคุณนั่งกลัวอะไรอยู่เนี่ยมาสามปีห้าปี ทั้งๆที่จริงๆแล้ว คุณจินตนาการความกลัวเหล่านั้นมันเอง ทุกคนมีความกลัวหมดนะคะ แต่คนสำเร็จทุกคนเขาทำทั้งๆที่กลัว แล้วทำไมเขาถึงทำทั้งๆที่กลัวได้ เพราะเขามีแผน B เต็มที่ของเรามันไม่ตาย อัดคลิปไม่ตาย ทำออนไลน์ไม่ตาย ตายแน่ถ้าไม่ทำอะไร <laughs> ใช่ไหม เพราะฉะนั้นฝากไว้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ